คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับไปช่วยกันสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนผู้ประกอบการ
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดในภาคเหนือนะครับล่าสุดเนี่ยมีการจัดกิจกรรมขึ้นโดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนครับได้ร่วมกันจัดงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยผนึกกำลังกับผู้ประกอบการแล้วก็ภาคเอกชนครับร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาโดยงานนี้จะจัดขึ้นแบบไฮบริดครับ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับล่าสุดท่านเปิดเผยว่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนครับได้ร่วมกันจัดงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ครับภายใต้แนวคิดกินดีอยู่ดีชีวิตวิถีใหม่ ซึ่งในงานนี้นะครับทั้งเอกชนและผู้ประกอบการในกลุ่มก็จะมีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับมาเชื่อมโยงธุรกิจร่วมกันโดยภายในงานครับก็จะมีการจัดพื้นที่ทั้งการแสดงทั้งการจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งนะครับ มีกลุ่มสินค้าสุขภาพและความงามกลุ่มสินค้าสมุนไพรกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์แฟชั่นและสิ่งทอรวมไปถึงของฝากของที่ระลึกด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็พลาดไม่ได้เพราะว่ายังมีกลุ่มสินค้าที่เป็นอาหารและเครื่องดื่มเกษตรแปรรูปอีกด้วยครับโดยงานที่จะจัดขึ้นนี้นะครับแน่นอนครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็จัดงานกันแบบไฮบริดนะครับมีทั้งการจัดงานในรูปแบบออนไลน์และการจัดงานแบบ
ค่ะ
onsite ครับ โดย onsite เนี่ยจะจัดกันในพื้นที่ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับภายใต้การควบคุมมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยงานนี้ครับ Lanna Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีเวลามากขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงคือตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่มนะครับ
อืมอิจฉาคนเชียงใหม่เลย
ค่ะ
ได้ไปเที่ยวแบบนี้ด้วยก็ไปช้อปปิ้งด้วย
อยากบินกลับบ้านเลยอะ
ครับ
<laughs> อยากบินกลับบ้านเลยกลับบ้านที่เชียงใหม่เลยครับ
อยากบินกลับบ้านเลยอะ ค่ะ